OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องหมูอี๊ด TV คุณอยู่ในเกม FC Mobile กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น โรเมลูลูกากูนะครับตัวที่ผมเปิดได้นั่นเองนะครับนะวันนี้ก็ผมจะมาเล่นให้ดูนะ นี่ครับ เสียอย่างเดียวคือผมมัดเคผมหมด ได้แค่เม็ดม่วงนะครับแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าผมเล่นได้นะครับเนาะนี่ฮะได้ OVR 111 นะ ก็ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือพลังงานให้มาน้อยนะครับแล้วก็ถ้า skill 3ดาวนี่ก็จริงๆมันก็เป็น standard ของ ลูกากูอยู่แล้วนะครับทุกๆร่างนะเพราะว่าผมก็เล่นบ่อยนะลูกากูนะฮะ ก็เคยเป็นลูกรักผมอยู่นะครับตอนนี้ไปอยู่นาโปลีนะก็ คว้าแชมป์ไปนะครับ นี่ครับส่วนสูงครับ191ความถนัดเท้าซ้าย5ขวา4นะครับแล้วผมชอบเล่นนักเตะที่เท้าซ้ายอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมอัพมาเป็นการยิงนะจะบอกเลยนะครับว่าร่างนี้ stat ดีนะ stat ถ้าดูอย่างนี้นะ stat ดีนะไม่น่าเกลียดเลยนะครับไปทางค่อนข้างที่แบบดีอ่ะดีแบบไม่แย่ นะฮะจะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ สิ่งที่ได้มาก็คือการโมนะครับใครสายเปิดโมการกระโดดเนี่ยดีนะครับแต่ว่า จะเปิดให้เข้าหัวเนี่ย <laughs> ทุกวันนี้มันเปิดยากนะจริงไหมเปิดส่วนมากนี่จะไม่เข้ามือประตูก็ล้นออกไปนะครับต้องเปิดดีๆนะครับผมก็ไม่ได้เล่นสายเปิดโมงแล้วนะฮะ นี่ครับร่างกายนะ stat ตามนี้เลยนะครับลูกากูนะครับพลังแฝงเหมือนเดิมลูกโหม่งทรงพลังนะครับ อัตราเกมบุกสูงเกมรับต่ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้เป็นยังไงนะ ผมก็ ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่น นานแล้วนะพูดถึงนะครับ บน PC ไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นในมือถือบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงพักกลางวันนะฮะตอนทำงานนะครับ เนาะ แรงก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับเล่น ส่วนมากเล่นกับ น้องนะฮะน้องที่ทำงานด้วยกันนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ลาลิก้าสเปนเข้านะครับใครที่เป็น แฟนของบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะถูกใจนะเพราะตัวเข้าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเมานะครับ ลาปินยาเปดี้นะที่ผมจำได้นะครับแล้วก็มีตัวละครลับนะ เกียวเลสนะโผล่มานะครับ โรนัลดินโญ่อย่างเงี้ยนะฮะ ตำนานบาร์เซโลนานะ มา แต่ต้องรอดูครับผมคิดว่าน่าจะมีการ์ดทองพวกตัวแบบ ultimate อะไรพวกนี้มาอีกนะครับ มา ลูกากูอยู่ไหนเอ่ย เห็นแล้วครับ เคาะบอลกันฮะ ปึ๊บ เสียครับแย่งคืนมาได้ เบิ้ลมา ติดจุดครับ จุดติดจุด โอ้ ดกมาอย่างนี้ครับ เก็บ เวล่าหันมา ไปอันเบโต้ครับ ปึ๊บ เจอราร์ดครับ แกเรตเบล เห็นแล้ว เห็นลูกากูแล้ว เดี๋ยวขอม้วนก่อน ขอม้วนก่อนทุกคน ม้วนไปม้วนมาติดครับ สไลด์เลยโอ้โหวิ่งชนอย่างนี้ใบเหลืองต้องมีนะ ดอกบาครับตัวสุดท้ายครับเป็นนันเบโต้ที่ยังแก้ไขมาได้ แต่กลางยังไม่เคลียร์ครับจูดยังไงจูด แล้วออกหรือเปล่าครับออก มาได้เป็นบอลทุ่มครับ ผมว่ามาขึ้นฝั่งอองดีบ้างดีกว่าฮะ มาจูดจูดนี่ก็ช้านะ ไปครับอองดี ลูกากูมาแล้ว ลูกากู มาขึ้นมาช้าครับ ปึ๊บตอกเลยครับจังหวะนี้ จ่ายยิง โอ้โห ช้าช้า <laughs> ดูใหญ่แบบเทอะทะอยู่นะผมว่า เรื่องความพิ้วนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ อ่ะทะลุช่อง ไม่ทะลุอีกครับ จะได้หรือเปล่าฮะครึ่งแรกเหมือนจะไม่ได้นะผมว่าเอาฟันไดขึ้นมาไล่เลยครับเราต้องการโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย อ้าว อันนี้เขาพลาดเองนะครับ ปืบ มาครับ โอ้โหจบครึ่งแรกครับก็ ยังไม่ได้นะครับยังเบิก สกอร์ให้ลูกากูไม่ได้นะ ลองดีนี่ใส่หัวเลยนะครับ ใจเย็นครับครึ่งหลังมาแน่ฮะ ยังปรับตัว กับทีมยังไม่ได้ครับ อุ้ย ไป โอ้โห ถ้าถึงอองลีนี่รู้เรื่องเลยนะ ปัดเซฟไปได้ครับเกือบโดนนะลูกนี้ ติดเข้าพวดไปหน่อยนะ เข้ามือครับสวนเร็วสวนเร็วครับ ไปเลยครับอองลี โอ้ ผมว่าผมเอาแบ็คยิงเลยดีกว่ามั้ง โอ้โหชนครับ ลูกากูขึ้นมาช้าไงลงไปแล้วอะนะครับทำให้แบบ timing มันเสียครับ ยิง เรียบร้อยครับโอ้โหพูดไทยไม่ได้ครับคมมากนะลูกนี้นะครับผมคิดว่าจะข้ามคานด้วยซ้ำนะฮะ ไปดูภาพช้าครับน่าจะยิงขวาหรือเปล่าครับ นี่ครับสตีเวนเจอราร์ดครับให้มา แล้วยิงขวาโอ้โหลูกนี้ครับเสียบใต้คานครับ สวยสวยสวยนะฮะบอกแล้วครึ่งหลังมาแน่นอนครับ ครึ่งแรกนอนแน่ฮะ เกือบดักได้ ผมเอาอองลีไล่เลยเนี่ยเอาดิ หรือว่า บางสองตัวโอ้โห โดนเดวี่ครับยิงไปฮะ แม่ ต้องชมภาพช้ากันสักหน่อยนะฮะ สองตัวเอาไม่อยู่ครับซึ่งซาริบากับฟันไดนี่บล็อกพร้อมกันนะครับพอบอลมันกระชอกไปก็เรียบร้อยฮะ หมดสิทธิ์เซฟครับกูตัวฮะจ่อๆอย่างนี้ครับ มาครับไม่เป็นไรครับนิดหน่อยปล่อยผ่านไปฮะ ปึ๊บ โอ้ มาดูกากูครับ ปึ๊บ ปึ๊บล็อกแล้วยิง ติด โอ้ยฟาวไหม โอ้เสียครับเราเสียฟาวครับ โอ้ปล่อยตัวลงมาแล้ว น่าเป็นลุยดีอาร์ตครับ ตัวกูนี่มาดิ เอาเกือบส้มหล่นนะน่ะ เบิ้ลกลับมาไหม สวย เบลไว้ ดึงยังหวะก่อนครับ โอ้โหย้อนหลังครับโอ้จบเลยฮะ ทำได้แค่เสมอครับสำหรับลูกากูนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูโหมด ผู้จัดการนะครับ ดูโหมดผู้จัดการกันด้วยนะ นะครับ อ้าว เป็นไรอ่ะ เหมือนจะค้างหรือเปล่าครับทุกคน แม่เหมือนจะค้างครับ โอ้โห แย่เลยฮะ ค้างจริงๆนะทุกคน ไม่มาด้วยนะ ก็งั้นไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ก็ขอติดไว้ก่อนนะครับในโหมดผู้จัดการเนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะครับเนาะกินข้าวก็ดูเพลินๆไปนะฮะ ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ